สุรเดช ร่วมกิจกรรม Kick Off การรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายประจำปี 2568 ที่เป็นการสำคัญและมีความหมายยิ่งใหญ่ ต่อสุขภาพและความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่มาดูว่ามีอะไรบ้าง ในกิจกรรมนี้และเหตุผลที่ทำให้มันเป็นหัวข้อที่สำคัญอย่างนี้ กิจกรรม Kick Off รณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ กิจกรรมนี้เป็นการรวมตัวของหลายส่วนรับผิดชอบ เช่น สส.จังหวัดเชียงราย เทศบาลตำบลก่อดำ โรงพยาบาลแม่ลาว และสำนักงานประกันสังคม สปส.ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ป้องกันการระบาดในพื้นที่ และเพื่อรองรับการระบาดช่วงฤดูหนาวที่จะมาถึงเพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพและป้องกันโรคให้กับชาวบ้านในพื้นที่ เวลาและสถานที่กิจกรรม กิจกรรม Kick Off นี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ณ เทศบาลตำบลก่อดำ ต.ป่าก่อดำ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีนายสุรเดช ยะสวัสดิ์ ประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน ด้านนโยบายและแผนพร้อมคณะร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมนี้ วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ และความสำคัญของการฉีดวัคซีน นายสุขชัย เทียนเสวตกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่ลาวกล่าวว่าจังหวัดเชียงรายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงฤดูหนาว ซึ่งส่งผลให้ประชาชนเจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ และโรคติดต่อทางเดินหายใจเช่นโรคไข้หวัดใหญ่และโรคโควิด -19 จึงเป็นสาเหตุที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจึงกำหนดให้ช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2568 เป็นช่วงรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่แห่งชาติปี 2568 เพื่อป้องกันการระบาดของโรคในพื้นที่ กิจกรรมรณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ เพื่อรองรับการระบาดของโรคและป้องกันโรคให้กับชาวบ้านในพื้นที่จึงมีการจัดกิจกรรมรณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งมีวัคซีนไข้หวัดใหญ่จำนวน 10,000 โดสที่จะฉีดให้กับคนไทยทุกคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันในปีพุทธศักราช 2568 รวมถึงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 10-18 พฤศจิกายน 2568 ตามสถานที่ต่างๆ ในพื้นที่ประกอบด้วยตลาดกลางต.ป่าก่อดำ พุทธมณฑลสมโภช 750 ปีต.บุษลี เทศบาลตำบลลาว ต.ดงมะดะ และเทศบาลตำบลดงมะดะ ต.ดงมะดะ กิจกรรมในวันนี้และการร่วมมือระหว่างหน่วยงาน นายสุรเดช ยะสวัสดิ์ ประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน ด้านนโยบาย และแผนเปิดเผยว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นการร่วมมือระหว่างสส.จังหวัดเชียงราย และเทศบาลตำบลก่อดำ ซึ่งทางเทศบาลตำบลก่อดำได้ประสานของบวกซีนมาบริการฉีด ให้ประชาชนในพื้นที่เป็นจำนวนมากเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวรองรับช่วงฤดูหน้าหนาวนี้ และประสานกรมแรงงานมาบริการให้ความรู้การสมัครทำงานในประเทศ และแรงงานไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประชาชนพื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงราย นโยบายของสำนักงานประกันสังคม สปส.
นายสุรเดชกล่าวเพิ่มเติมว่าสำนักงานประกันสังคม สปส.ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงแรงงาน มีนโยบายส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคให้กับลูกจ้าง ผู้ประกันตนโดยจัดให้มีบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ลูกจ้าง และมาตรา 39 ผู้สมัครใจ ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงตามเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งโดยหลักคือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคให้แก่ผู้ประกันตน ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญของประเทศเน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา บทบาทของกระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมมีบทบาทสำคัญในการจัดสวัสดิการด้านสุขภาพ โดยการสนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกันตนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ได้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เพื่อรักษาสุขภาพ และลดการเจ็บป่วย ซึ่งส่งผลดีต่อประสิทธิภาพในการทำงานโดยรวมของแรงงานในประเทศด้วย สรุป กิจกรรม Kick Off รณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เป็นการรวมตัวของหลายส่วนรับผิดชอบเพื่อป้องกันโรค และรักษาสุขภาพ ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความปลอดภัย และสุขภาพของชาวบ้านในพื้นที่การร่วมมือระหว่างหน่วยงานและการสนับสนุนจากสำนักงานประกันสังคมเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมการป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการป้องกันโรคและรักษาสุขภาพเช่นนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อชาวบ้านในพื้นที่ คุณเห็นว่าการสนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ในการรับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ จะมีผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงานโดยรวมของแรงงานในประเทศอย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการป้องกันโรคและรักษาสุขภาพในพื้นที่ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้